เข้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูสวยด้วยคันสวยด้วยดูที่ดูที่ ไซส์สวยด้วย
เดี๋ยวก็รู้ตอนหลุดอะ
โอ้แล้วกว่าจะขึ้น นี่ยังไม่โผล่เลยนะเนี่ย
โอ้โหดูคัน
ดูคันดูคัน ไซส์สวยด้วยดูที่ดูที่
ยังไม่สุดด้วยเนี่ย
ยังไม่โผล่เลยอ่ะแสดงว่าไซส์สวยนะเนี่ย
คันนู้นคันนู้น
นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว
นี่น้ำจระเข้ไม่เอานะ
ยังไม่โผล่เลยอุ้ยหนักนะเนี่ย
จระเข้ปอ
อย่าเข้าป่าอย่าเข้าป่า ไซส์สวยไซส์สวย
แค่นี้จระเข้น้อยนะ
โอ้เสียวอ่ะ
วิ่งขึ้น
อย่าพูดเดี๋ยวมันโผล่ตอนนี้
วิ่ง วิ่งขึ้นเลยนะ
พูดไวนะแต่ต้องวิ่งซิกแซก
ทิ้ง ทิ้งเบ็ดเลย
โอ้ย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 โอ้
อุ้ยว่าอะไรมันขนาดนี้
ย หนัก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 ไซส์สวยอย่าขาดไหมเท่านั้นแหละ
ตัวตัวของแท้ป่ะ
อย่าเข้าป่าอย่าเข้าป่าอย่าเข้าป่าไม่เอา
ฮะ จระเข้ป่ะ ยังเหมือน
ดูดิดูดูไฟดิมีหลายตัวเนี่ย
มันหนักขนาดนั้นเลยเนี่ย
โอ้ยหนัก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 มาก โอ้ย
พ่อลองทิ้งเบ็ดดิ
ทิ้งทำไมน้อง
ไม่ไหวแล้วไง
เดี๋ยวให้เอาไม่ไหวจริงๆให้ทิ้ง
ซื้อมาอันเท่าไหร่
อย่าเพิ่งคุยตอนนี้อย่าเพิ่งคุยตอนนี้
อะไรสองบาท
โอ้ยไปแล้ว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 
ฟองขึ้น
อะไรสองบาท
นี่ได้มันแล้ว
ทิ้งได้ อันนี้ของว่า
เดินเราจะเหยียบเบ็ดนะไหนเดินไปถ่ายนู้น
อยู่ตรงนู้นอีก
อุ้ยดูตัวดิอุ้ยไหน
ใส่
อุ้ยอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
เอาไปโชว์
ปลาทับทิมอย่าเหยียบเพราะนั่นไงเอาไปทางนู้นเอาหลบมาก่อน ได้ปลาตัวหนึ่งพ่อจะต้องเสียเบ็ดใช่ไหมเนี่ยเอาแบบไหนโอ้เอาไปทางนู้นโยนไปทางนู้น
เอาพอดูดิ
อืม นี่ถ่ายแบบให้เห็นคันให้เห็นนี่ให้เห็นตัวพ่อให้เห็นคันเนี่ยสวยๆ
ปลาทับทิมตัวใหญ่เนี่ย
แล้วเมื่อไหร่มันจะขึ้นล่ะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าหลุดนะพ่อคุณเอ้ยปลาอย่างสวยอ่ะ
อืม แล้ว
สองสามโลได้ไหมเนี่ย
น่าจะสูสี
กี่โลเนี่ยพ่อ
นี่กระเป๋ากระเป๋ารุ่นใหม่นะ
แล้วเนี่ย
พ่อคิดว่ากี่โลเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าน่าจะมีสองโลขึ้น ยิ่งถ้าหลุดน่ะไปสิบอ่ะ ถ้าหลุดเนี่ยเพราะว่าต้องสิบโลอ่ะ <laughs> อย่าเพิ่งโม้ให้ได้ก่อนอย่าเพิ่งโม้
โอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยดูดิ อืม
โอ้
เพราะถ้าหลุดปุ๊บจะอายเขา
ต้องพูดว่าแบบต้องไม่โม้แบบโอ้มันจะหลุดไหมวะอย่างเงี้ย มันหลุดแน่เลยอ่ะต้องพูดอย่างเงี้ย
นี่ก็ปล่อยไปสิ
แล้วพอหลุดก็บอกนั่นไงว่าแล้ว
นั่นไง
จะได้ไม่อายเขา ไปแล้วไปแล้ว
เราปล่อยไปแล้วนะ
มันจะขึ้นไหมเนี่ย
เอ็งเชื่อไหมปลาตัวแค่นั้นมันลากเก้าอี้ไปได้เลย เออที่เอ็งเห็นนะมันลากเก้าอี้ไปได้แล้วนะ
โอ้ โหใหญ่กว่าฝ่ามืออีก มันมันลุ้นไง
เออไม่ต้องห่วง
แบบมันเล่นกับปลาไง
ถือไว้ถือไว้
อันนี้เล่นกับกล้อง
ถือไว้ถือไว้
อันนี้คันเบ็ดใหม่
อย่าเข้าป่าดิอย่าเข้าป่าดิเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวเข้าไปพัน
หืม
ใหญ่มากๆเลยเนี่ยจะหลุดไหมเท่านั้นแหละ
มันเหนื่อยแล้วมั้ง
เดินมาเดินมา
ต่อฟังด้วย
ขี้เกียจเล่นแล้วน่ะปลา
โอ้โห ไหนวะ
เข้ามาได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้แล้วลึกด้วยแล้วสั้นด้วย
ลงน้ำไปเลย ถ้าเกิดไม่อยากให้มันหลุดพ่อต้องกระโดดลงน้ำไปเลย
ระวังมันงับตูดนะ เคยโดนปลางับแล้วนะเว้ย
มันเหนื่อยยังหายเหนื่อยยัง
มันไม่ใช่ไม่เจ็บนะ
เร็ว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 มานี่เร็วมานี่เร็ว
ยังไม่เหนื่อยก่ะ
เจ็บ
เฮ้ยมึงอย่าสู้เซ่
เข้าไป
อืมเสียวว่ะ
อย่าเข้าป่าดิอย่าเข้าป่าอยู่ไหน
เอาขึ้นสิพ่อตักเลยนะตักเลย ตักเซ่
โอ้ยเฮ้ยอย่าเข้าป่าไม่เอาไม่เอา
เรียบร้อย
ไม่รู้อย่าเข้าป่านะ
เข้าไปแล้วดิ
ไม่เอา ไม่เอานะ ปะโถถัง
ต้องกระโดดลงน้ำไปจับไปกอดมันเลยนะ
โอ้ถังกว่าจะได้ ไม่ใช่ง่ายๆอย่าเข้าป่าสิ
โอ้ยพ่อ เอ๊ะ เปื้อนเลยเนี่ย
กระเด็นโดนหน้า
อือหือเต็มปากเต็มคำ
ไหนฮะ โอ้
เข้าปากเราเลยแต่เองโดนแค่ตัว
เหรอไม่ไม่เข้าเนาะ
เข้า
นี่นี่นี่ นี่นี่
เข้ายันคอเลยอ่ะ
แต่เราว่าโดนโดนทั้งหัว เข้าปากด้วย
โอ้ยจะหลุดไปเนาะจะหลุดไปเนาะอย่าหลุดนะ
เพราะเราแก่แบบนี้เรานั่ง
ไม่เอานะ เอ้ยได้แล้ว
ฉลาดด้วยปลาวิ่งว่ายเข้าเองด้วย
โอ้ ย โอ้ยอย่าเพิ่งปิดวิดีโอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ปิดเลยโอ้
โอ้ย
โห
ไม่ใช่น้อย
ดู
โอ้โห
นี่ครับทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้างบนก่อนเสียวเสียว เอ๊ะเอ๊ะอย่าเพิ่งเหยียบของเดินอย่าเที่ยวเดินที่
หืมขนาดไหนเนี่ย
กิโลเนี่ย
ทำไมพ่อไม่ขึ้นไปอีกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก็ได้
มันดิ้นลงมานี่เรียบร้อยเลยนะ
เนี่ยนะอยู่แล้วอย่างเงี้ยอยู่
เอาให้แน่พ่อ
เอาครีมมาสิครีมแดงพอพอนี้
มองแค่นี้อาจจะเล็ก แต่ของจริงใหญ่
เบ็ดนิดเดียวนี้เนี่ยเบ็ด โอ้ยเบ็ดงอเลยอ่ะ ระวังเบ็ดเด้อโดนเบ็ดเด้อเอาอมออกแล้ว
มาวัดขนาดกัน
เอามาถ่ายสิ โอ้ย โอ้โห